น้ำปูนใสที่ทำจากปูนแดงที่เราผสมขึ้นมาที่จะเอาไปทำขนมครกนะ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มไปผสมแป้งนะ ให้มาเช็คน้ำปูนใสก่อน น้ำปูนใสมันเป็นยังไง น้ำปูนใสโอเคไหมพร้อมใช้งานพร้อมผสมแป้งไหมวิธีเช็คง่ายๆเลยก็คือให้เรา เอาช้อนนะตัก ขึ้นมาชิมดู ถ้าหากว่ารสชาติขมๆเฝื่อนๆเยอะๆอย่างนั้นคือใช้ไม่ได้ เอาไปทำขนมครกไม่ได้ ถ้าเอาไปทำขนมครกแล้ว ขนมครกมันจะขมๆเฝื่อนๆไปด้วย รสชาติของน้ำปูนที่ใช้งานได้ก็คือ จะต้องมีรสชาติที่ไม่ขมไม่เฝื่อนไม่มากเกินไป แทบจะไม่รู้สึกอะแค่มันจะมีความขมเล็กๆน้อยๆอะเฝื่อนๆเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่ถ้าเอามันเยอะๆมันใช้ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่ารสชาติโอเค ไม่ขมไม่เฝื่อนเยอะนั่นแหละคือใช้ได้นะ ก่อนที่เราจะเริ่มไปทำแป้งนะ อย่าลืมนะ เช็คน้ำปูนก่อนก่อนที่จะเริ่มไปผสมแป้ง